น้องจุ๊ดจ๊าดสมาชิกใหม่ของแม่ <laughs> นอนตะกร้าพี่โอเต พี่โอเตนอนไม่ได้เลยพี่โอเตตัวเต็มตะกร้า น้องตัวเล็กอยู่ ยังไม่อดนมเลย เจอหมาตัวใหญ่ไปซุกอกเขาหน้าเขาก็จะกัดเอาสิ เหมือนว่าจะไปดูดนมอะ ไอ้รุ่นพี่ๆมันโตแล้วมันก็ รำคาญนะสิไปซุกอกเขาอะ เขาก็ทำท่า ขย้ำใส่ก็ร้องวิดเลยเจียวเลย ยังไงลูกเดี๋ยวจิ มา <laughs> น้องจูดจัด <laughs> ต้องเรียกน้องจูดจัดมาแบบปรืดปรัดกระทันหัน นะกระทันหันไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลย <laughs> มามืดมืดด้วยอ่ะมามืดมืดด้วย มาตอน1 ทุ่มมืดมืดด้วย <laughs> ตอนกลางวันไม่เป็นไรกลางคืนจะร้องเอ็งเอ็งเอ็ง เหมือนว่าอยากให้แม่เขากก ดังที่เขาเคยอยู่มาก่อนนะงั้นนะอันนี้ถูกพัดภาคมาปล่อยยังไงไม่รู้ ทำไมถึงใจร้ายจังเอาน้องมาปล่อยได้ยังไงข้างทาง คนเขาเก็บมาข้างทางก็แสดงว่ามาโดนปล่อยไว้ข้างทางนั่นแหละ วิ่งไปตามภาษา มืดก็มืดรถก็เยอะ มันบนถนน น่าสงสารชีวิตน้องจังเลยนะลูกนะ สงสารชีวิตน้องจังเลยนะลูก เป็นผู้หญิงค่ะเขารังเกียจว่าเป็นผู้หญิงมั้ง นะลูกนะเขารังเกียจว่าเป็นผู้หญิงมั้งเขาเลยไม่เลี้ยงน้อง ก็ปล่อยน้องเลยเห็นเล่ร่อนลูกโอ้โหดีว่ามาเจอแม่นะ นะมาเจอแม่ <laughs> คนที่รักหมาก็มีอีกเยอะไป นะ แต่ว่าน้องอะมาเจอแม่นี่ <laughs> น้องมาเจอแม่แม่ก็รับไว้ครับ ตะกร้า <laughs> ตะกร้าเซเว่นนะคะนี่ ใส่น้องหมา ไม่เต็มด้วยน้องหมาตัวเล็กมาก ถ้าน้องโอเตเต็ม น้องโอเตเต็มค่ะ ตะกร้าใบนี้เพราะน้องโอเต หิ้วน้องโอเต เดินไปเดินมามาก่อนค่ะแต่ตอนนี้ เขาเต็มตะกร้าก็เลย เปลี่ยนตะกร้าลูกนี้มาใส่น้อง จุดจัดแทน <laughs> น้องโอเตโตแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของคนโตนั่นไง <laughs> น้องโอเต <laughs> น้องโอเต แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยเจอกับจูดจัดอีกนะคะ